กว่าสิเลิกงานมาฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ จนว่ามืดว่าค่ำ อีสานมีสุขมาแล้วจ้า พบพ้อกับยายพัดคือเก่านะจ้า ฝนตกคักหลายพี่น้องเอ้ย ตกมาจากหลายมื้อแล้วล่ะ 3-4 มื้อแล้ว ทางเข้าบ้านเฉอะแฉะเบิดพี่น้อง ไหนๆก็ตกมาแล้วเนาะพี่น้อง โอกาสแบบนี้ก็หาปลาคือเก่าจ้ะ ยามโต่งน้อย ยามโต่งน้อยเฮาคือเก่าหั่นล่ะ เที่ยวยามอยู่เบิดปี ปีนี้จะไม่ได้ยามดูหลายเด้อโต่งข่อย ไป ยามโต่งอีกเฮา ยามโต่ง ยามโต่ง ยามโต่งอีกแล้ว ยามโต่งอีกแล้วพี่น้อง เบิ่ง เจ้าเบิ่งหน่อไม้ข่อยดูพุ่นน่ะ โอ้ย หน่อไม้ จีกซีกกากซากอยู่ กินนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย มากินซอยข่อยในเปียงนี่หน่อไม้ โต่งข่อย โต่งมาตรฐานข่อย <laughs> เอ้า แมวก็ถ่ากินปลา ดีใจอะ เห็นเฮายามโต่งดีใจแมวข่อย มาเบิ่งดู ได้หยังบ่ โอ้ บ่ได้ดอกพี่น้อง ได้ปลาน้อย พี่น้อง <laughs> เจ้าเคียงหั่น ไฟข่อยบ่ ข่อยสิพาไปเบิ่งบักหอยเชอรี่ ข่อยพาไปไต่บักหอยเชอรี่ แต่ว่าข่อยบ่เก็บดอก ข่อยสิไต่ซื่อๆ ข่อยสิไต่ซื่อๆ เพราะว่าอยู่ผู้เดียว กินบ่แซ่บดอก ปล่อยมันไว้จั่งซั้นล่ะ เลี้ยงมันอยู่ในสาเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง พามาเบิ่งหอยเชอรี่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ ดำๆ ดำๆ อยู่หั่น สองหน่วย สองหน่วย นำขอบสาอีก นี่พี่น้อง อันนี้เป็นสะพานนะ แต่ว่าข่อยก็บ่มั่นใจมันปานใด <laughs> มันโดนแล้ว ข่อยย้านไปเหยียบแล้วบัดนี้มันสิพาล้ม พาล้มลงไป โทรศัพท์ข่อยสิจมน้ำ พี่น้องเบิ่งหอย บักหอยจูบด้วยนะพี่น้องเบิ่ง นี่นี่ เห็นบ่ นี่มันเกาะตามสะพาน นี่นี่ นี่แม่นเบิดที่พี่น้อง หอยจูบด้วยนี่ พุ้นน่ะ เห็นบ่ นี่ พุ้น มันเกาะตามสะพาน เขาจะเก็บกันที่ได้แกงอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่า ข่อยอยู่ผู้เดียวไหม บ่กินละ หากินอหย่างมันง่ายๆ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฟังทั้งพุ่นจ้ะ แมวข่อยจะแม่นเก่งเลยจับนกจับนกจับหนู โอ้ยแต่ละมือแต่ละวัน นี่พี่น้อง อันนี้ฟังขอบสายอีกฝั่งหนึ่งด้วยนี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นหอยจูบบ่ นี่หอยจูบนี่เกาะอยู่นะพ่นอีก นี่ เห็นบ่พี่น้อง อยู่น้ำฟังเลาะฟัง ใส่ละหอยเชอรี่ ตอนข่อยย่างมาเบิ่งว่าหันคือหลายอยู่ พอข่อยขึ้นไปเอากล้องยังไดอยากอายกล้องบ่ ใส่ละ ไปใส่แล้วหอยเชอรี่ หลายๆหน่วยบ่หันแม่โอ้ แล้วสิว่าข่อยฝอยเนาะหมูเจ้า อันนี้ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ น้อยหนึ่งนี่ หอยเชอรี่ด้วยนะ นี่ นี่อีก นี่อีกพี่น้องนี่ นี่ อยู่เป็นคู่นะจ๊ะ อันนี้หอยจูบนี่พี่น้องเห็นบ่ หอยจูบนี่พี่น้อง เกาะน้ำขี้ดินอยู่นี่ขี้ดินขี้ดอน หอยจูบข่อยนี่ละเอามาปล่อยไว้ ใช่ละบอกหอยเชอรี่ นี่เห็นบ่พี่น้องสองหน่วย หน่วยใหญ่ๆบางหันไปใส่แหละ หอยจูบ ฟังผีที่แม่นที่เขาเจ้า ที่ผู้ติดกัน สาปลาเพิ่น สาปลาเพิ่นล่นแล้วพี่น้องล่นมาที่ข่อยละ พี่น้องเห็นบ่หอยเชอรี่อยู่เพิ่น ข่อยเราบ่มีเบ็ดเนาะข่อยจะเอาเบ็ดมาปัก พ่อยามยามมื้อเช้านะวะ บ่มีเบ็ดไหมพี่น้อง พุ่นน่ะบอกหอยย่างกล้วยๆอยู่ในน้ำเจ้าเห็นบ่พี่น้อง <laughs> เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ เห็นบ่มันย่างกล้วยๆอยู่ในน้ำนะหอยเชอรี่นะพี่น้องเห็นบ่ อันนี้ก็ย่างกล้วยๆคือกันเนี่ย <laughs> แต่บ่แม่นบักหอย <sighs> นี่ล่ะพี่น้องชีวิตบ้านสวน บ่เข้ามาก็บ่ได้ ลิโตนหมาลิโตนแมว แนมแต่ทาง แนมทางเจ้าของอยู่ <laughs> บ่ได้สิมากูหิวข้าวก็สิว่าเด้เนาะ แมวก็อยากกินข้าวนะ เหี่ยวมันเงาอย่างเขาเจ้าของนี่เนาะ แมวก็ดื้อดื้อเด้อพี่น้อง ย่างเกาะแข้งเกาะขาข่อยเลยสิเหยียบ ได้กินเห็ดอยู่ แต่ว่าหาบ่พ้อ บ่กล้าหานำ ย้านงู นี่ล่ะจ้า ชีวิตบ้านสวน บ้านสวน บ้านท่งไฮ่ท่งนา เลิกงานมาก็ต้องกลับบ้าน ต้องกลับบ้านสวนจ้ะ เพราะว่าลูกน้อยๆ แน่ๆ นี่ ถ่าอยู่นี่ เห็นบ่นี่ น้อยๆ แน่ๆ นี่ ถ่าอยู่ ถ่ากินข้าว ถ่ากินข้าวบ่แม่นหยังดอก สิบ่มาก็บ่ได้ <laughs> ข่อยบ่น่าเอามาเลี้ยงเลย มื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ บ่ได้หยังดอกมื้อนี้ เพราะว่าบ่เอาหยัง อยู่ผู้เดียวจ้ะ บ่กินหยังดอก กินง่ายๆ กินทอดไข่กับลูก ลูกก็นอนอยู่บ้านย่าๆ นอนอยู่บ้านย่า เจ้าของก็นอนอยู่บ้านสวนผู้เดียว ก็เลยบ่ได้ยากอิหยัง หาข้าวให้หมาให้แมวกินแล้วก็แล้ว โตเจ้าของบ่เป็นหยังจ้ะ แต่ปานนั้นก็อ้วนอยู่ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า